สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับผมนี่ฮะระบบการประปานะครับของตำบลโคกสะอาดนะครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้นะครับผมเราติดตั้งนะครับโซล่าเซลล์ชุดของโครงการนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อันนี้นะครับรูปแบบของตัวหอถังนะครับ นี่ฮะถังสูงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการนะครับต่อท่อนะครับผมขึ้นสู่หอคอยนะครับหัวถังนะครับ แล้วก็เราไปดูชุดแผงโซล่าเซลล์ของเรากันนะครับ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยนะครับผมแผงโซล่าเซลล์ขนาด สี่ร้อย วัตต์โมโนฮัพเซลล์จำนวน สิบ แผ่น นะครับแล้วก็โครงสร้างจะเป็นเหล็กนะครับกัลวาไนซ์นะครับผมขาเป็นหน้าสี่ นะครับเหล็กหน้าสี่แล้วก็ด้านคานด้านบนนะครับจะเป็นเหล็กหน้าสามนะครับสามคูณหนึ่งจุดห้านะครับ อ่าแล้วก็คานจับด้านล่างนะครับผมนี่นะฮะ ก็จะเป็นหน้าสี่คูณสองนะครับผม อ่าสี่คูณหนึ่งนะพูดผิดนะครับสี่คูณหนึ่งนะครับ นี่คานจับหัวเสานะครับผม นี่นะครับสเปคแผงนะครับผมสิบแผ่น นะครับสี่ร้อยวัตต์โมโนฮัพเซลล์ นะครับ ใช้เป็นในส่วนของกิ๊บล็อกแผงนะครับผมเป็นชุด L-Feed นะครับอ่าเป็นชุด mid clamp นะครับพูดผิดนะครับชุด mid clamp นี่นะครับติดทุกตัวนะครับ นี่ก็ติดนะครับผมนี่นะครับ หน้าแผงก็จะประมาณนี้นะครับโมโนฮัพเซลล์จะมีขีดกั้นตรงกลางนะครับ แผงเป็นสีดำนะครับ มาดูใต้แผงกันนะครับนี่ช่างนะครับผม ใต้แผงนะครับสเปคนะครับผม อืมนี่นะครับสเปคของแผงนะครับนี่ฮะสี่ร้อยวัตต์นะครับ จำนวนสิบแผ่นกระแสโวลต์ที่ผลิตได้นะครับตอนนี้อยู่ที่สามร้อยนะครับผมสามร้อยยี่สิบหกโวลต์นะครับ กล่องก็มีการเก็บลงสายดินนะครับผมทำนะครับในส่วนของ footing นะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยเลยนะครับ ชุดกล่องเราใช้อินเวอร์เตอร์เป็นของซูเออร์นะครับ อ่าของซูเออร์ขนาด สองจุดสอง นะครับผม สองจุดสอง ก็คือ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับถ้าเกิดเทียบเป็นแรงก็ อ่าสามแรงนะครับรับได้สูงสุดคือสามแรงนะครับแต่ปั๊มที่เราใช้เป็นปั๊มสองแรงนะครับผม นี่เป็นปั๊มสองแรงแล้วก็จะมีในส่วนของเบรกเกอร์ฝั่ง เอ ซี แล้วก็มีเบรกเกอร์ของฝั่ง ดี ซี นะครับอ่าแล้วก็มีเป็นเส้นกันฟ้านะครับผมของฝั่ง ดี ซี นะครับ อ่าตัวนี้ ทางลูกค้าบอกว่านะครับอาจจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าต้องการลดค่าไฟให้กับชุมชนนะครับ ก็ติดตั้งเป็นชุดนี้ไปนะครับผมสิบแผ่นนะครับ อ่าบ่อบาดาลจะอยู่ด้านนอกนะครับฝั่งทางนู้นเลยนะครับ ด้านนอกเลยเดี๋ยวผมเอาไปให้ดูครับ อ่า อันนี้ก็คือตั้งพื้นแล้วนะครับ สรุปนะครับบ่อนี้นะครับ อ่า บ่อจริงๆอยู่ที่อ่า ไม่เกินไม่เกินหกสิบเมตร ประมาณห้าสิบ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเมตรนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นท่อที่สิบ ท่อที่สิบห้านะครับ ก็
เหลืออยู่ประมาณวาหนึ่ง
ตั้งแล้ว วางอีกสองเมตรใช่ไหมประมาณห้า ห้าสิบแปดเมตรนะครับบ่อนี้ ตั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดึงท่อนี้ขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้ซัมเมอร์มันจุดินเกินไป นะครับอ่ะดึงกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นปากบ่อนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ใส่เป็นงอสี่สิบห้า สองตัวนะครับผมแล้วก็เดินยาวเข้าไปด้านใน นะครับ นี่นะครับปากบ่อ นี่นะครับผมน้ำนะครับที่ได้มานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็ต่อขึ้นแท้งอีกนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอากาศใช่ครับที่มันไหลไปไหลมานี่เป็นเพราะอากาศอยู่ในท่อนะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำขาดนะครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจไปนะครับ อ่า แล้วก็มีคนมาต้อนรับเราเยอะมากนะครับ หลายลังนะครับ <laughs> แต่ลำนะครับ นี่ครับพออากาศเต็มท่อมันก็จะไหลเต็มท่ออย่างนี้นะครับผม ก็ต่อขึ้นได้เลยนะครับ อืม